ราคาน้ำมันพุ่งพรวด กระทบกระเป๋าเงินเราเต็มๆ สาเหตุหลักมาจากอะไร นั่นก็คือการที่สหรัฐประกาศคว่ำบาตรรัสเซีย แต่ผลกระทบที่แท้จริงจะรุนแรงแค่ไหนกัน มาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบทั่วโลกทะยานขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสถานการณ์นี้คือความกังวลเกี่ยวกับปริมาณน้ำมันในตลาดโลกที่อาจจะไม่เพียงพอสืบเนื่องมาจากการที่สหรัฐอเมริกา และชาติพันธมิตรในยุโรป ตัดสินใจใช้มาตรการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันของรัสเซีย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาน้ำมันดิบยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากวันก่อนหน้าและมีแนวโน้มสูงขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์สาเหตุหลักมาจากการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรายใหญ่สองแห่งของรัสเซียซึ่งเป็นผลมาจากสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนทำให้เกิดความกังวลว่าปริมาณน้ำมันที่ส่งออกสู่ตลาดโลกอาจลดลงอย่างมาก ลองมาดูตัวเลขกันหน่อยราคาน้ำมันดิบเบรนท์ เบรนท์ล่วงหน้าลดลงเล็กน้อย เจ็ด เซนต์หรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลในขณะที่ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสอินเตอร์มีเดียต WTI ของสหรัฐลดลง สามสิบสอง เซนต์หรือประมาณ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ฟิลฟลินนักวิเคราะห์อาวุโสจาก Price Future Group ให้ความเห็นว่าสาเหตุหลักมาจากมาตรการคว่ำบาตรและเสริมว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์นี้จะยังไม่คลี่คลายในเร็วๆนี้ แต่เดี๋ยวก่อนมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าปรับตัวลดลงเนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำมันในตลาดโลกจะล้นตลาดเพราะกลุ่ม OPEC OPEC และชาติพันธมิตรได้เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันขึ้นหลายคนอาจจะลืมประเด็นนี้ไปแล้วฟลินกล่าวเสริมว่าเมื่อพิจารณาจากตัวเลขอุปสงค์ที่รายงานโดยสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐ อี ไอ เอ เมื่อวันพุธเราไม่พบสัญญาณใดๆที่บ่งชี้ถึงภาวะน้ำมันล้นตลาดเลยซึ่งขัดแย้งกับที่หลายคนคาดการไว้ ราคาน้ำมันดิบในตลาดอ้างอิงทั้งสองแห่งพุ่งขึ้นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีหลังจากการประกาศมาตรการคว่ำบาตรและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์ซึ่งถือเป็นการปรับตัวขึ้นที่สูงที่สุดนับตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน สิ่งที่น่าสนใจคือส่วนต่างราคา สเปรด หก เดือนสำหรับน้ำมันดิบเบรนท์และน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐกลับสู่ภาวะ backwardation ซึ่งหมายถึงราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาในอนาคตหลังจากที่ก่อนหน้านี้อยู่ในภาวะ Contango ราคาน้ำมันส่งมอบในภายหลังมีราคาแพงกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้แสดงให้เห็นว่าความกังวลของผู้ค้าเปลี่ยนจากภาวะอุปทานล้นตลาดไปสู่ภาวะอุปทานไม่เพียงพอทำให้ผู้ค้าต้องการขายน้ำมันในราคาที่สูงขึ้นในเดือนถัดไปแทนที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการกักเก็บน้ำมันไว้ขายในอนาคต สหรัฐคว่ำบาตรผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่สองรายของรัสเซียประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐในขณะนั้นได้ประกาศคว่ำบาตรบริษัท Rosneft Rosneft และ Lukoil Lukoil ของรัสเซียเพื่อกดดันประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินให้ยุติสงครามในยูเครนแต่หลายคนก็มองว่าเป็นการแทรกแซงทางการเมืองมากกว่าทั้งสองบริษัทมีกำลังการผลิตน้ำมันรวมกันมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการผลิตน้ำมันทั่วโลกซึ่งถือว่ามีนัยสำคัญต่อตลาดโลก แหล่งข่าวในวงการค้าเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่ามาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวทำให้บริษัทน้ำมันรายใหญ่ของจีนระงับการซื้อน้ำมันจากรัสเซียในระยะสั้นแหล่งข่าวในอุตสาหกรรมกล่าวว่าโรงกลั่นในอินเดียซึ่งเป็นผู้ซื้อน้ำมันทางทะเลรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียเตรียมลดการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียลงอย่างมาก จานิฟชารองประธานฝ่ายวิเคราะห์ตลาดน้ำมันของ Rystad Energy กล่าวว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การส่งออกน้ำมันดิบรัสเซียไปยังอินเดียมีความเสี่ยงความท้าทายสำหรับโรงกลั่นน้ำมันของจีนจะเบาบางลง เมื่อพิจารณาถึงการกระจายแหล่งน้ำมันดิบและความพร้อมของสต็อก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงน้ำมันของคูเวตกล่าวว่าองค์กรร่วมประเทศผู้ผลิตน้ำมันเพื่อการส่งออก OPEC พร้อมที่จะชดเชยปัญหาการขาดแคลนน้ำมันดิบในตลาดด้วยการเพิ่มกำลังการผลิตซึ่งเป็นข่าวดีที่อาจช่วยบรรเทาผลกระทบได้บ้าง สหรัฐระบุว่าพร้อมที่จะดำเนินการเพิ่มเติมขณะที่ปูตินวิจารณ์มาตรการคว่ำบาตรว่าเป็นการกระทำที่ไม่เป็นมิตรโดยระบุว่ามาตรการเหล่านี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจรัสเซียอย่างมีนัยสำคัญและย้ำถึงความสำคัญของรัสเซียต่อเศรษฐกิจโลกแต่หลายฝ่ายก็ตั้งคำถามว่าจริงหรือไม่ที่มาตรการคว่ำบาตรไม่มีผลกระทบเลย สหราชอาณาจักรได้คว่ำบาตรบริษัท Rosneft และ Lukoil เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและสหภาพยุโรปได้อนุมัติมาตรการคว่ำบาตรชุดที่ สิบเก้า ต่อรัสเซียซึ่งรวมถึงการห้ามนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวจากรัสเซีย สหภาพยุโรปยังได้เพิ่มโรงกลั่นน้ำมันของจีนสองแห่งที่มีกำลังการผลิตรวมกัน หกแสน บาร์เรลต่อวันรวมถึงไชน่าฮ่องกงซึ่งเป็นบริษัทในเครือเพโตรไชน่าเข้าไปในรายชื่อการคว่ำบาตรรัสเซียตามรายงานทางการของสหภาพยุโรป ข้อมูลจากหน่วยงานด้านพลังงานของสหรัฐระบุว่ารัสเซียเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบรายใหญ่อันดับสองของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองจากสหรัฐอเมริกา นอกจากเรื่องคว่ำบาตรนักลงทุนยังให้ความสนใจกับการประชุมระหว่างทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในสัปดาห์หน้าเนื่องจากทั้งคู่พยายามคลี่คลายความตึงเครียดทางการค้าที่ยืดเยื้อมายาวนานและยุติมาตรการตอบโต้ตอบโต้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะสงครามการค้าก็มีผลต่อราคาน้ำมันเช่นกัน แล้วคุณล่ะคิดว่ามาตรการคว่ำบาตรจะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันในระยะยาวอย่างไรและ OPEC จะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตชดเชยได้จริงหรือไม่มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ